คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
Say hi ค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะจ๊ะน้องก็อยู่กับค่าย UFAPJ แปดแปด ในเกมโรม่านั่นเองทุกคนโรม่าโจ๊กเกอร์บะอะอะอะ bet กันหน่อยค่ะ แตกแตกหน่อยนะทุกคนอะไปสักสิบห้าแล้วกันนะตามทุนที่ได้รับหนึ่งร้อยห้าสิบก็ถือว่าพกมาน้อยนะจ๊ะวันนี้โอ้มาแล้วแจกันนะจ๊ะ combo แรกของเราโอ้โห บอกเลยนะท่านผู้ชมเคยเล่นแบบว่าทุนเยอะๆใช่ไหม combo นิดๆหน่อยๆคือมันไม่เคยชินนะเนาะอ่ะโอเค มาแล้วโลและวายดอกนี้ combo สามสิบห้าโอ้โหขนาดดอกสวยๆอะ combo แค่สามสิบห้าเองนะท่านผู้ชมรับมาห้าค่ะโอเค หรือว่าเราแบบว่าเล่น ทุนเยอะๆจนเคยชินไปแล้วก็ไม่รู้นะจ๊ะเอาวายมาแล้วทุกคนหืมไม่มีตัวยืนนะจ๊ะโอ้โหยังไงสถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีแล้วดอกนี้ combo สิบห้าสวยคักคักเด้อคักคักอีหลีองุ่นเปรี้ยวหวานจ้าอีกสิบนะทุกคนโล่ว่ายังไงโอ้โหโล่รอแตกแล้วเด้ออือหือถ้าวายมาโล่มานี่ก็จะสวยเด้อ เออมาโบนัสอือหือไม่ได้ฟันโบนัสสักทีนะอะยังไงยังไงโรมาโอ้ โล่ดอกนี้เจ็ดสิบห้านะฟันทีห้าหกตัวเลยนะฟันโบนัสไปด้วยนะคะมา เดี๋ยวเราแตกแตก bet เพิ่มกันเลยดีกว่านะจ๊ะเป็นสามสิบแล้วกันเออดอกแรกขวานแตกโอ้ combo ดอกนี้ยี่สิบรับไปอ่าแจกันอือหือองุ่นและแจกันจ่อและอย่างนี้ต้องมี free spin กันบ้างแล้วอู้สวยอีก combo เดียว free spin พี่จ๋าพี่ชายจัดมาอย่าให้ขาดเออมา combo ที่สี่ free spin เข้าแล้วจ้า โอ้โหไม่พักรบกันเลยทีเดียวจัดหนักจัดเต็มแน่นๆกันไปเลยจ้า free spin สี่รอบของเรานะเออแตกดีก็อยู่ต่อถ้าไม่แตกก็ปิดคลิปแล้วค่ะแค่นั้นเองท่านผู้ชมโอ้โหเนี่ยเห็นไหมมันแบบว่าโอ้โหมันน่าเจ็บใจนะทุกคน free spin แต่ฟันไม่ค่อยได้นะโอ้แจกันยังมานะอุ่นได้ดอกสุดท้ายขอไหลยาวๆไหลยาวโลจอแล้วเออสวยสวยจะพี่สวยไปอีกต้องไปต่อได้อีกอุ้ยสิงโตสิงโตยังไงอู้หูและดอกนี้ combo ดอกสุดท้ายปังมากปังมากนะจ๊ะรู้เรื่องกระเบื้องแตกกันไปเลยนะจ๊ะเป็น big win แซบอิหลีจะแซบมากพอสี่ร้อยห้าสิบโอ้โห free spin กันไปแบบจัดหนักแต่ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะบับ bet แตกแตกสี่สิบห้าทุกคนไปเริ่มโอ้โหมาแล้วจะดอกนี้ combo ดอกแรกดอกที่สองต้องมี combo แล้วป่ะอือหื ไม่ฟาดเลยนะ อ่ะ ถ้านั่นแหละ ถ้าไม่แตกก็ bye bye นะทุกคน อ่ะสิบห้ามาแล้ว combo ดอกแรก ดอกที่สองโอ้โหแจกันจ่อเวอร์อือหือมาแล้วอาแจกันยังมาดอกนี้ให้อภัย combo ดอกนี้สามสิบนะ ยังไม่เท่าทุนเลยท่านผู้ชมและดอกนี้อือหือนึกว่าโล่มันไปได้ต่อนะท่านผู้ชมเออ สวยจ้ะแม่สิบห้านะจ๊ะรับมาปังๆนะไอจะขยี้อยู่ให้แหลก มา โล่อีกสิบห้าท่านผู้ชมเออขวานนะอยู่ลึกไปหน่อยนะเออยังไปได้ต่อกับแจกันแล้วยังไง free spin ยังไงจ๊ะยังไงนึกว่า free spin เข้านะมันขาดอีก combo เดียวนะท่านผู้ชมอะไรกันครับเนี่ยหัวจะปวดนะ
ได้เวลาแตกๆเพิ่มแล้วทุกคนอ่ะเจ็ดสิบห้าดูซิจะมีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตหรือเปล่านะโอ้ โอ้โหเงียบเลยมาแล้วจ้าองุ่น combo ดอกแรกนะแจกันรอแจกันรอว่ายังไงเออสวยเจี๊ยบหวานเจี๊ยบนะจ๊ะสวยงามปังปุริเย่เปปุริโยนะจ๊ะอ่ะมาจ้า อือขอแบบแน่นๆเน้นๆเลยดอกนี้ขวานแตกแล้วจ้ะโอ้โหวายเกือบฟันวายนะทุกคนวายมันอยู่อีกสองตัวโหทำไมไม่ได้ฟันนะขอฟันหน่อยได้ไหมอ่าโอเคมาดอกนี้แหละสวยๆกับโล่และวายแปดร้อยยี่สิบห้า combo นี้รับไปเต็มๆกันเลยทีเดียวนะเป็น big win ออกกันไปเลยจ้า โอ้โหรู้เรื่องกระเบื้องแตกกันไปเลยนะท่านผู้ชมเออวายมาขนาดนี้ต้องจ่อแล้วแหละเออองุ่นกับแจกันนะเออก็ก็ไม่ได้จ่ายแพงมากนะทุกคนอ่ายังไปได้ต่อกับโลและวายนะจ๊ะ สอง combo ก็สอง combo เด้ออีหลีม่วนๆคักๆเด้อโอเคดูยาวๆกันไปเด้อพี่น้องจ๋าอ่าวายดอกนี้องุ่นจ้ะฟันมาหนึ่ง combo combo ที่สองว่ายังไงโอ้ฟันโบนัสมาด้วยโอ้โหขวานเกือบแตกโอ้โห เกือบแตกแสกหน้ากันไปเลยนะผู้ชม combo นี้ยี่สิบห้านะจ๊ะโล่ยังไงอือหือช่องที่สองแถวที่สองปังปังแล้วนะจ๊ะดอกนี้ร้อยเจ็ดสิบห้า combo แรก free spin เข้าอีกหรือเปล่าเออขวานแตกองุ่นรอแล้วท่านผู้ชมองุ่นรอแล้วอือหือยังไปได้ต่อกันโลและองุ่นองุ่นต้อง combo นี้มาแล้วไหมโอ้ดันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมโอ้ย ฟอร์จูน่าค่ะ โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวอ่า เงียบเลยนะหลังจากฟัน combo มาเยอะนะทุกคน อืม free spin ต้องเข้าให้อีกแล้วไหมแม่ขอจัดสวยๆงามๆสักหนึ่งช็อต เออมาแล้วแจกันและวายนะเอา combo ที่สองนะโอ้ยตอนนี้ร้อยหนึ่งแล้วร้อยหนึ่งแล้วโอเค ให้เท่านี้ก็เป็นกำไรนะ
ขอแบบไม้เดียวน็อกเอาท์เลยได้ปะ ได้ไหมจ้าพี่ชาย โอ้โห มาแล้วนะ combo นี้หนึ่งร้อยจ้าทุกคน เออ ไปไม่ต่อ combo ที่สองนะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรดีกว่าแบบไป combo ที่สามแล้วเก็บเล็กเก็บน้อย มันไม่เข้า free spin ให้นะท่านผู้ชม อ่า มาแล้ววายและโล ยังไงต่อแจกัน โอ้โห สี่ตัวสี่มุมแบบติดกันอย่างนี้ก็ยาก บอกเลยว่ายากนะคะ โอกาสจะเข้าเออ มา combo แรก combo ที่สอง ว่ายังไงเออแจกกันสักหน่อยจะดีใจ อุ้ย combo ดอกนี้สามร้อยห้าตัวเรียงกันสวยงามมากจ้ะพี่จ๋า โอเค มา อีกสักนิดสักหน่อยพอหอมปากหอมคอพอดอกนี้พันเจ็ดร้อยอู้ดอกนี้จอดแน่นอน โอ้โห บอกแล้วรู้เรื่องกระเบื้องแตกเรียบ เรียบค่ะท่านผู้ชมพันเจ็ดร้อยได้ปิดคลิปแล้วจ้า วันนี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ทุนน้อยแตกได้จ้า โอเค วันนี้บ๊ายบายทุกคน